สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนกิจนะครับ วันนี้ผมจะมา present เรื่องการทดลองเกี่ยวกับการวัดนะครับว่า ถ้วยพลาสติกนะครับที่มีสายนะครับหรือโทรศัพท์ถ้วยพลาสติกที่เราเรียกกันเนี่ยมันสามารถเพิ่มความดังของเสียงได้ไหมนะครับ โดยอุปกรณ์ในการทดลองเนี่ยเราก็จะมีโทรศัพท์ถ้วยพลาสติกนะครับโดยเราจะใช้โทรศัพท์โดยเราใช้ถ้วยพลาสติกทั้งหมด2อันนะครับ แล้วก็ เชือกด้ายเส้นด้ายนะครับความยาวประมาณ1เมตรนะครับ แล้วก็ลำโพง2อันนะครับ คอมพิวเตอร์1อัน แล้วก็ พร้อมกับที่จำลองเสียงนะครับในคอมพิวเตอร์เป็นเว็บไซต์นะครับ อย่างที่ทุกท่านรู้กันอยู่นะครับว่าหลักการของโทรศัพท์ถ้วยเนี่ยนะครับ มันก็คือการที่เราส่งคลื่นเสียงนะครับ ผ่านเส้นด้ายนะครับ โดยการที่เราพูดลงไปในนี้นะครับ แล้วคลื่นเสียงมันจะสั่นถ้วยพลาสติกนะครับ แล้วก็สั่นไปที่เส้นด้ายนะครับ แล้วก็ไปสั่นถ้วยพลาสติกของฝ่ายตรงข้ามนะครับ และอากาศก็จะสั่นตามอัตราการสั่นของถ้วยพลาสติกทำให้เราได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็นำผมมาสู่สมมติฐานในการพิสูจน์นะครับ ว่ามันมีเสียงจริงๆหรือเปล่าหรือการทดลองของผมเนี่ย คือว่านะครับ สมมติฐานของผมเนี่ย ก็คือว่า ถ้าเกิดเนี่ย มันส่งเสียงได้จริงๆเนี่ยหรือส่งผ่านเสียงได้จริงเนี่ยเสียงเวลาเราวัดในแก้วเนี่ยโดยการเอามือถือของผมเนี่ยไปวัดในแก้วนะครับ ค่าเดซิเบลเนี่ยมันจะต้องเยอะกว่าพอวัดจากนอกแก้วนะครับโดยหลักการทดลองของเราเนี่ยเราจะมีตัวแปรควบคุมนั่นก็คือ ความดังของเสียงครับ ระยะห่างระหว่างลำโพงแล้วก็มือถือครับ ความถี่นะครับ ตัวแปรต้นของเราเนี่ยก็จะมี การวัดในแก้วกับการวัดเสียงภายนอกแก้วนะครับ โดยตัวแปรตามที่เราต้องการเนี่ยคือความดังของเสียงที่เราจะวัดได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันเลยครับ สรุปผลจากการทดลองนะครับ เราก็จะได้ว่าเสียงนะครับ ภายในแก้วเนี่ยดังกว่าภายนอกแก้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ